มาต่อกันนะเจ้าเรื่องที่สามสิบสี่นะเจ้า เศรษฐีกับ Lazarus เนาะ มีคำถามเจ้าเกิดว่าทรัพย์สมบัติของเฮา เงินทองของเฮาสามารถยืดชีวิตของเฮาให้ยาวขึ้นไปแหมได้ก็เจ้า เอาสักคืบหนึ่งอ่ะ แล้วก็ถ้าเฮาตายไปแล้ววิญญาณของเฮาจะไปที่ไหนเจ้า ใครเป็นผู้กำหนดวันตายเวลาตายของเฮาอ้อ แล้วก็เมื่อเฮาตายไปแล้ววิญญาณของเฮาจะมีอิสระไปไหนมาไหนตามใจชอบก็ไปที่ชอบที่ชอบไปได้ก็เจ้า แล้วก็เมื่อเฮาตายไปแล้วจะมีการแต่งงานมีลูกหรือว่ามีการทำงานแหมใหม่ก็แหมโลกหนึ่งก็เจ้า อ่ะคือจะได วันนี้เฮามาเฮียนแต่กันเนาะ เรื่องนี้พระเยซูเล่าว่ามีเศรษฐีคนหนึ่งใส่เสื้อผ้าอย่างดีกินดีอยู่ดีมีอาหารอย่างดีกินทุกวัน แล้วก็มีคนขอทานคนหนึ่งชื่อ Lazarus เขามีแผลเต็มตัวนอนอยู่ที่หน้าประตูบ้านของเศรษฐีคนนั้นเขาก็อยากที่จะกินเศษอาหารที่ตกจากโต๊ะของเศรษฐี หมาก็มาเลียแผลของเขา อยู่มาวันหนึ่ง ขอทานคนนั้นก็ตายหมู่ทูตสวรรค์ก็มาฮับเขาไปอยู่ที่อ้อมอกของอับราฮัมบนสวรรค์ ต่อมาเศรษฐีนั่นก็ตายเหมือนกันแล้วก็ถูกฝังไว้เศรษฐีอยู่ในนรกได้รับความทุกข์ทรมานขนาด เศรษฐีพอขึ้นไปเห็นอับราฮัมอยู่แต่ไกลแล้วก็เห็น Lazarus อยู่ข้างอับราฮัมก็เลยฮ้องตะโกนว่าป้ออับราฮัมครับป้ออับราฮัมขอเอ็นดูผมต้อยขอใจ Lazarus เอานิ้วมือของเขาจุ่มน้ำมาแตะที่ลิ้นของผมให้เย็นลงเพราะว่าผมทุกข์ทรมานฮ้อนเหลือเกินที่นี่เพราะมีเปลวไฟแห้ง แต่อับราฮัมตอบว่าลูกเอ๋ยจำได้ก็ตอนที่เจ้ามีชีวิตอยู่เจ้าได้รับแต่สิ่งดีๆแต่ Lazarus นั่นได้รับสิ่งที่บ่ดีบัดเดี๋ยวนี้เขามีความสุขอยู่ที่นี่ส่วนเจ้านั่นได้รับความทุกข์ทรมาน นอกจากนั้นระหว่างเฮากับเจ้ามีเหวใหญ่ขวางอยู่กั้นอยู่บ่ฮื้อไปมาหาสู่กันได้เศรษฐีนั่นก็อู้ว่า ถ้าจะอั้นผมขอร้องป่ออับราฮัมฮื้อทรง Lazarus ฟื้นขึ้นจากความตายไปที่บ้านของป่อผมต้อยเพราะผมมีพี่น้องอยู่ห้าคน Lazarus จะได้ไปเตือนหมู่เขาเพื่อที่หมู่เขาจะได้บ่ต้องมาตกทนทุกข์ทรมานเหมือนผมที่นี่อับราฮัมก็ตอบเขาว่าที่บนโลกนั่นพวกเขาก็มีโมเสสแล้วก็พวกผู้เผยพระวจนะคอยเตือนเขาแล้วฮื้อเขาฟังคนเหล่านั้นเตอะเศรษฐีนั่นก็อู้ว่าบ่ได้ครับป่อบ่ได้ครับถ้ามีคนฟื้นขึ้นมาจากความตายไปเตือนหมู่เขาหมู่เขาจะกลับตัวกลับใจได้ครับอับราฮัมก็ตอบเศรษฐีคนนั้นว่าถ้าหมู่เขาบ่ฟังกำโมเสสแล้วก็พวกผู้เผยพระวจนะถึงจะมีคนฟื้นจากความตายไปบอกเขาเขาก็จะบ่เชื่อจบนะเจ้าอาเฮามาเฮียนด้วยกันนะเจ้าว่าเรื่องนี้พระเจ้าของเฮาเป็นจะได เห็นว่าพระเยซูฮู้ทุกสิ่งทุกอย่างนะเจ้า พระเยซูฮู้ว่าชีวิตหลังความตายเป็นจะใดถ้าตายแล้วจะไปสวรรค์หรือว่านรกนะเจ้าแต่มนุษย์บ่ได้เป็นเช่นนั้นมนุษย์บ่ฮู้นะมีแต่พระเยซูฮู้เพราะไอ้อย่างถึงฮู้เพราะพระเยซูอยู่ตั้งแต่ก่อนสร้างโลกสร้างฟ้าสวรรค์แล้วพระองค์ฮู้อดีตปัจจุบันและก็อนาคตพระเยซูเป็นผู้สร้างสวรรค์และก็นรกเนาะแล้วก็ได้บอกถึงเรื่องสวรรค์นรกให้เฮาฮู้ตวยพระเยซูบ่เกยโกหกหลอกลวงหรือว่าจุเฮาฉะนั้นเฮาสามารถที่จะเชื่อและวางใจในกำอู้หรือในพระเยซูได้เลยนะเจ้า เห็นแหมอันนะเจ้าว่าพระเยซูเป็นหนทางไปสวรรค์อ่า นี่อย่าง Lazarus หรือว่าคนขอทานคนนั้นได้ไปอยู่ในอ้อมอกของอับราฮัมที่เมืองสวรรค์เจ้าแล้วก็ยังอย่างเศรษฐีถึงได้ไปอยู่ที่นรกทั้งๆที่ทั้งสองคนก็ตายเหมือนกันแต่ได้ไปอยู่ในที่ที่แตกต่างกันหลังจากที่ตายไปแล้วไปคนละที่เลย เป็นเช่นนั้นก็เพราะว่าเมื่อตอนที่เขามีชีวิตอยู่นั่นเขาได้เลือกสิ่งที่ต่างกัน Lazarus เชื่อและวางใจในพระเจ้า เมื่อเขาตายไปแล้วทูตสวรรค์ก็มาฮับเขาไปอยู่บนสวรรค์แต่เศรษฐีพ่อเขาบ่เชื่อและวางใจในพระเจ้าเมื่อเขาตายเขาก็ได้ไปอยู่ที่นรกนะเจ้าเขาฮู้ได้จะไดฮู้จากกำอู้ของ อับราฮัมบอกว่ามีโมเสสและหมู่ผู้เผยพระวจนะอยู่ตั้งบนโลกหั่นถ้าเขาจะเชื่อก็คือเขาฟังคนหมู่นั่นอันนี้แหละเจ้าเขาถึงฮู้ได้ว่าเศรษฐีบ่ได้เชื่อฟังคำของโมเสสหรือผู้เผยพระวจนะเนาะในเรื่องของพระเจ้าเรื่องของผู้ช่วยแต่ Lazarus ได้เชื่อเขาก็เลยได้ไปอยู่เมืองสวรรค์เนาะเขาอยากไปอยู่เมืองสวรรค์เหมือนอย่างอับราฮัมกับ Lazarus ก็เจ้าถ้าเป็นจะอั้นขอมาเชื่อในพระเยซูเนาะ แหมอันหนึ่งเห็นว่าพระเยซูเป็นผู้พิพากษา อ่ะเห็นตรงไหนเมื่อ Lazarus ตายทูตสวรรค์ก็มาฮับเขาไปอยู่ตีอ้อมอกอับราฮัมที่สวรรค์ในทันทีเนาะส่วนเมื่อเศรษฐีตายเขาก็ถูกปาไปที่นรกเหมือนกันพี่น้องฮู้ก็ว่าใครเป็นผู้ตัดสินฮื้อเฮาไปนรกหรือสวรรค์ มีคนหลายคนที่เชื่อว่ากรรมกรรมดีกรรมชั่วเป็นตัวตัดสินให้เฮาไปนรกแล้วก็สวรรค์นะเจ้าแท้ๆแล้วบ่ใจนะเจ้าตัวกรรมเองกรรมดีกรรมชั่วบ่ใจเป็นตัวกำหนดให้เฮาว่าเฮาจะได้ไปนรกหรือสวรรค์ พระเยซูต่างหากเจ้าเป็นผู้ตัดสินเป็นผู้พิพากษาแล้วก็การพิพากษาของพระเยซูบ่ได้พิพากษาขึ้นอยู่กับคนรวยหรือคนจนนะเจ้าการพิพากษาตัดสินของพระเยซูคือขึ้นอยู่กับความเชื่อแล้วก็บ่เชื่อเท่านั้น ถ้าเฮาบ่อยากถูกพิพากษาคือตกลงนรกตอนที่เฮามีชีวิตอยู่นี่แหละเจ้าเฮาต้องเชื่อและวางใจในพระเยซูเนาะถ้ามีแหมก็คุยกันได้นะเจ้าอ่ะเฮามาดูคนหรือว่ามนุษย์นะเจ้าในเรื่องนี้เป็นจะได มนุษย์เป็นคนบาปแล้วก็บ่สามารถหนีจากความตายได้เนาะในโลกนี้นะเจ้าบอกว่าจะเป็นเศรษฐีคนยากจนคนหนุ่มคนแก่ปุจจายมุนหญิงละอ่อนหรือว่าหยังก็บ่มีไผหนีพ้นจากความตายได้เนี่ยอย่างเขาถึงต้องตายที่เขาต้องตายก็เพราะว่าอาดัมเอวาบ่ได้เชื่อฟังพระเจ้าแล้วก็ไปกินผลไม้แห่งความฮู้ดีฮู้ชั่วที่พระเจ้าบอกบ่ให้กินแม่นกะเจ้าจากนั้นความตายก็ตกทอดลงมาถึงมนุษย์ทุกคนเศรษฐีกับลาซารัสก็เป็นลูกหลานของอาดัมเอวามีบาปมีกรรมแล้วเขาก็ต้องตายเพราะบาปกรรมนั่นเนาะฉะนั้นมนุษย์ทุกคนเป็นคนบาปบ่สามารถหนีจากความตายได้นะเจ้า ขอบคุณพระเจ้าเฮาบ่เป็นแล้วเนาะคนบาป อ่ะต่อมาเห็นว่ามนุษย์ต้องเชื่อพระเยซูแล้วก็กรรมของพระเจ้าเท่านั้นถึงจะเป็นที่พอใจได้เนาะพี่น้องลองสังเกตดูนะอับราฮัมกับเศรษฐีอู้ถึงเรื่องอะไรหยัง ที่เขาคุยกันนั่นเศรษฐีได้ขอร้องอับราฮัมฮือลาซารัสฟื้นขึ้นไปบอกพี่น้องของเขา เพราะเขาไม่อยากให้พี่น้องของเขาต้องมาตกนรกหรือว่าทุกข์ทรมานเหมือนอย่างเขาแม่นก็เจ้าแต่อับราฮัมบอกว่าที่บนโลกอ่ะหมู่พี่น้องของเจ้านะมีโมเสสแล้วก็พวกผู้เผยพระวจนะคอยเตือนเขาคือเขาฟังคนหมู่นั่นเตอะเศรษฐีนี่ก็เลยอู้ว่าบ่ได้นะอาจารย์ถ้าฮือคนตายฟื้นขึ้นมาแล้วก็ไปเตือนเขาหมู่เขาจะกลับตัวกลับใจไหมนะ อับราฮัมตอบเศรษฐีว่าถ้าเขาบ่ฟังโมเสสหรือกฎบัญญัติเนาะแล้วก็บ่ฟังผู้เผย เกี่ยวกับพระเยซูเนาะถึงจะมีคนฟื้นจากความตายเขาก็จะบ่เชื่อพี่น้องที่ฮักทุกวันนี้เฮามีพระคัมภีร์แล้วก็พระคัมภีร์ก็เป็นพยานถึงเรื่องราวของพระเจ้าแล้วก็พระเยซู ยิ่งไปกว่านั้นในทุกยุคทุกสมัยพระเจ้าได้ใจคนหรือใจผู้เผยของพระองค์เนี่ยไปเป็นพยานถึงเรื่องของพระเยซูถึงเรื่องของผู้ช่วยเพราะฉะนั้นบ่จำเป็นที่จะต้องให้มีคนตายแล้วก็ฟื้นขึ้นมาบอกถึงเรื่องราวสวรรค์หรือว่านรกนะเจ้าถ้าคุณได้ยินข่าวประเสริฐหรือเรื่องราวของพระเยซูขอให้รีบมาเชื่อในพระองค์ถ้าเฮาที่ยังบ่เชื่อเตือนะ เพราะว่าอันนี้คือสิ่งที่ดีที่สุดที่พระเจ้าได้เปิดเผยผ่านทางพระคัมภีร์นะเจ้าผู้ที่เชื่อในพระเยซูแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าเนาะ หาเห็นอันหนึ่งก็คือคริสเตียนหรือว่าเฮาที่เป็นผู้เชื่อทุกคนมีหน้าที่ในการประกาศนะจากเรื่องนี้เศรษฐีอู้ว่าถ้าจะนั่นขอฮืออับราฮัมช่วยส่งลาซารัสฟื้นขึ้นไปแล้วก็ไปที่บ้านบอกผมไปบอกหมู่น้องๆของผมไปเตือนหมู่เขาเพื่อที่เขาจะบ่มาตกนรกที่นี่ทรมานเหมือนผมอับราฮัมบอกว่าตังบนมีโมเสสแล้วก็ผู้เผยคือเขาฟังคนหมู่นั้นเตอะเหมือนกับเจ้าจากคำอู้ของเศรษฐีเนี่ยถ้าเขาสามารถอู้สื่อสารกับคนเป็นได้หรือกับพี่น้องของเขาที่ยังมาตายได้นะเขาก็อยากจะบอกฮือคนหมู่นั้นว่าฮือมาเชื่อในพระเยซูฮือมาเชื่อในพระเจ้าเร็วๆ แม่นก็เจ้าแต่ว่าเศรษฐีนั่นก็บ่มีโอกาสแล้วเนาะ ที่จะไปประกาศหรือจะอู้มันก็เจ้าเพราะเขาตายไปแล้ว ฉะนั้นเฮาบ่ต้องรอฮื้อคนที่ตายไปกลับมาประกาศข่าวประเสริฐให้เฮาฟัง ฉะนั้นเฮาที่เป็นผู้เชื่อเฮาก็ต้องออกไปแบ่งปันไปประกาศเรื่องของพระเยซูนะเจ้า แล้วก็ผู้ที่ยังบ่เชื่อเตื้อเฮาก็บ่ต้องรอที่จะให้คนตายฟื้นขึ้นมาแล้วก็มาบอกเฮาถึงเรื่องสวรรค์นรกเน้อ ผู้ที่เชื่อก็ต้องรีบต้องฟังออกไปประกาศขจายออกไปประกาศเรื่องของพระเยซูนะเจ้า เห็นมาหนึ่งนอกคนมนุษย์สามารถเลือกได้ในตอนที่ยังมีชีวิตอยู่เท่านั้นเจ้าตายไปแล้วหมดสิทธิ์ละ นะเหมือนกับเศรษฐีคนนี้เนาะเขาฮู้ตัวว่าตนเองหมดสิทธิ์แล้วที่จะเลือกแต่พี่น้องของเขาที่ยังบ่ตายเตื้อยังมีเวลาอยู่ที่จะกลับใจที่จะเปลี่ยนแปลงแล้วก็มาเชื่อในพระเจ้าได้เห็นก็เจ้า เขาฮู้ว่าเขาหมดสิทธิ์แต่คนที่ยังบ่ตายนั่นยังมีสิทธิ์อยู่เขาก็เลยอยากที่จะฮื้อ Lazarus กลับไปบอกเพื่อที่คนหมู่นั้นจะได้บ่มาตกนรกเนาะพี่น้องที่ฮักเฮาก็เหมือนกันตอนเนี้ยเฮามีชีวิตอยู่ เฮายังมีโอกาสที่จะกลับใจมาเชื่อในพระเยซูยังตันอยู่ถ้าเฮายังบ่ได้เชื่อในพระเยซูยังมีเวลาอยู่แต่ถ้าเฮาตายไปแล้วบ่มีโอกาสนั้นแล้วเจ้าเหมือนอย่างเศรษฐีผู้นั้นขอให้พี่น้องกลับใจมาเชื่อในพระเยซูโดยเร็วเนาะสำหรับผู้ที่ยังบ่เชื่อนะ อ่าแหมอันเฮาเห็นการงานของผีมารซาตานเจ้าเป็นจังได๋ในเรื่องนี้ ซาตานเนี่ยคือมนุษย์กึดถึงแต่ฝ่ายโลกนี้บ่กึดถึงชีวิตหลังความตายเจ้า ถ้าเฮาพอในมุมมองของมนุษย์เนาะอย่างเศรษฐีคนเนี่ยก็เป็นคนที่ประสบผลสำเร็จในชีวิตคนหนึ่งนะมั่งมีสุขสบายกินดีอยู่ดีนุ่งดี ก็มองหาความสุขแสวงหาแต่วัตถุฝ่ายโลกนี้มันก็เจ้า น่าเสียดายเนาะ สิ่งที่เขาขาดไปก็คือเขาไม่ได้วางแผนเพื่อชีวิตหลังความตายของเขา ซึ่งอันเนี้ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด เขาอยู่อย่างสุขสบายตอนที่เขามีชีวิตอยู่ในโลกนี้ ซึ่งเป็นสิ่งที่บ่ถาวรบ่ใช่ชีวิตที่ถาวรเลย แต่เขาจะต้องทุกข์ทรมานอย่างนิรันดร์หรือว่าถาวรตอนที่เขาตายไปแล้ว ทุกวันนี้มารซาตานก็ยากให้เฮาเสาะหาแสวงหากับสิ่งของที่อยู่ในโลกนี้นะเจ้าโดยบ่ให้เฮาสนใจชีวิตหลังความตาย อ่าบ่ให้เฮาใส่ใจชีวิตหลังความตาย ฉะนั้นเฮาบ่ดีหลงกลของมันที่มันล่อหลอกลวงเฮานะเจ้าให้เฮาวางแผนชีวิตคือดีเพื่อชีวิตหลังความตายต้อยเฮาอยากอยู่ในนรกเหมือนเศรษฐีคนนี้ก็หรือว่าอยากอยู่ในสวรรค์เหมือนอย่าง Lazarus คนที่ตายจากโลกนี้ไปแล้ว นะเจ้า อาเห็นแหมอันหนึ่งซาตานเนาะอย่าให้เฮาบ่มีใจเมตตาเหมือนอย่างเศรษฐีคนเนี้ยเนาะบ่ฮู้จักแบ่งปันหรือว่าเอาสิ่งของให้กับผู้อื่นเห็นแก่ตัวเนาะคือ Lazarus กินกับเศษอาหารแม่นก็เจ้าบ่มีความฮักเนาะ ถ้าเฮามีอย่างอย่างอื่นแถมก็คุยกันได้นะเจ้า อันในเรื่องนี้เฮาเห็นว่าพระเยซูเป็นผู้สร้างสวรรค์แล้วก็นรกพระเยซูถึงฮู้ว่านรกสวรรค์เป็นแบบใดนะเจ้า มีสวรรค์แล้วก็นรกเน้อ